สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองช่วงเวลาครับเหมือนเดิมช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวเราว่ากันในเรื่องของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับจะให้สิทธิ์โรงเรียนได้พิจารณาเรื่องการเปิดแล้วก็การปิดโรงเรียนด้วยตัวเองนะครับโดยจะเน้นมาตรการ หก หก เจ็ด เพื่อป้องกัน อย่างเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าข่าวกับคุณเกศทิพย์ ศุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตครับวันนี้เรื่องของประเทศไทยได้เข้าร่วมในโครงการพื้นที่สามมิติของสมองมนุษย์ด้วยเทคนิคแสงซินโครตรอนนะครับโดยมีการตั้งเป้าหมายว่าจะประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรรักใหม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและหัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนในช่วงเล่าอนาคตนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อเป็นการส่งเสริมการออมในช่วงปีใหม่นะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดนะครับ สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่นั้นจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปี การจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อฝากครบสี่เดือนนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ด จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปีนะครับการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อฝากครบเจ็ดเดือนแล้วนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทครับหลังจากนั้นก็ฝากเพิ่มครั้งละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งผู้ที่สนใจอยากจะฝากเงินดังกล่าวนะครับจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุเจ็ดปีขึ้นไปหรือเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับไม่จำกัดวงเงินฝากเปิดรับฝากจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ วันนี้รายการ เล่าสู่กันฟังเราจะมอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าพร้อมกับสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวนสองชุดด้วยกันนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับซึ่งจะเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็ก ที่มีสถานที่ในการจำหน่ายหรือว่าประกอบกิจการที่แน่นอนนะครับอย่างเช่นร้านค้าปลีกร้านค้าส่งโชห่วยร้านนวดแผนไทยร้านสปาหรือว่าอู่ซ่อมรถอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับ ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่ในการประกอบกิจการที่แน่นอนนะครับเช่น ร้านค้าปลีกร้านค้าส่งโชห่วยร้านนวดแผนไทยร้านสปาหรือว่าอู่ซ่อมรถเป็นต้นนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสินนั้นนะครับได้ออกสินเชื่อดังกล่าวมาสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีพื้นที่ในการประกอบการที่แน่นอนนะครับคำถามคือให้ท่านฟังบอกสถานที่หรือว่ารายชื่อของสถานประกอบการขนาดเล็กที่มี สถานที่ประกอบการที่แน่นอนมา หนึ่งอย่างนะครับอย่างไรก็ได้แล้วแต่ ส่งมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบสามมกราคมจากจังหวัดปทุมธานีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุธีรามิ่งปทุมด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องของการให้สิทธิ์โรงเรียนได้พิจารณาเปิดและปิดโดยเน้นมาตรการหกหกเจ็ดนะครับแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณเกศทิพย์ศุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณเกศทิพย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆแล้วเราอยากให้นักเรียนนะคะได้เรียนออนไซต์อย่างปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้มีการดำเนินการโดยที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านตรีนุชเทียนทอง แล้วก็ทางท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการด้วยที่เป็นประธานสบคของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ รวมทั้งท่านเลขาทุกแท่งที่มีสถานศึกษาในสังกัดนะคะ ก็ได้หารือร่วมกันกับทางกรมอนามัย ซึ่งรับผิดชอบโดยตรงกับทางงานมาตรการความปลอดภัย
ครับ
ในเรื่องของสถานศึกษา ก็ได้ออกมาเป็นคู่มือสำหรับมาตรการที่จะทำให้เมื่อเปิดออนไซต์ต้องดำเนินการใน หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม แล้วก็ เจ็ด มาตรการเข้มนะคะ
ครับ
ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าได้มีการดำเนินการ หกหกเจ็ด ตรงนี้แล้วอย่างเคร่งครัดค่ะ
หกหกเจ็ดห้า ห้า
ก็จะสามารถทำให้นักเรียนสามารถได้เรียนออนไซต์
อืม
ซึ่งทุกคนคงทราบว่าการเรียนออนไซต์สำหรับนักเรียนในการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเพื่อให้ผู้ปกครองสบายใจเนี่ยคงจะต้องรบกวนคุณเกศทิพย์ช่วยเน้นหน่อยนะฮะมาตรการหกหกเจ็ดที่ว่านี้เป็นยังไงบ้างฮะในรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ ในมาตรการหลักนะคะ หกมาตรการนั่นก็คืออันที่หนึ่งคือเว้นระยะห่าง
ครับ เว้นระยะห่างอืม
แล้วก็ ค่ะ สวมหน้ากากนะคะ
ครับ
แล้วก็ล้างมือ คัดกรองวัดไข้
ครับ
ลดการแออัด แล้วก็ทำความสะอาด อันนี้ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยทราบกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าในการระบาดเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ระบาดในระลอกแรกเพราะว่าการดำเนินการตรงจุดนี้
ครับ
หก มาตรการหลักเนี่ยโรงเรียนดำเนินการใช่ค่ะ
ทำมาแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ดำเนิน
อ๋อ
ดำ- ดำเนินการอย่างเป็นระบบอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนหกมาตรการเสริมที่เพิ่มเข้ามาเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือเมื่อเชื้อระเบิดระบาดง่ายง่ายขึ้นนะคะก็จะต้องมีการในลักษณะของไม่ใช้ของที่เป็นร่วมกัน
ครับ อืม
นะคะจึงมีคำว่าหกมาตรการเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา
ฮะ
อันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการดูแลตนเองอันที่สองก็เป็นเรื่องของการใช้ช้อนกลางส่วนตัวหรือว่าแก้วส่วนตัวนะคะอันที่สามก็คือเป็นเรื่องของกินอาหารปรุงสุกใหม่แล้วก็อันที่สี่คือลงทะเบียนเข้าออกก็คือน่าจะต้องมีแทร็กต่างๆเพื่อให้สามารถที่จะจำกัดวงได้
ครับ ครับ อืม อืมอืมอืม
เมื่อสมมุติว่ามีผู้ป่วยยืนยัน
ครับ
ก็จะได้จำกัดวงว่าใครเสี่ยงสูงใครเสี่ยงต่ำแล้วมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อันที่ห้าก็คือสำรวจตรวจสอบนั่นก็คือต้องมีการเช็คนะคะเช็ครายละเอียดว่ามาจากกลุ่มเสี่ยงไหมมีไทยเซฟไทยนะคะก็จะสามารถรู้ได้ว่าถ้ากลุ่มเสี่ยงเสี่ยงสูงนี่ไม่ต้องมาโรงเรียนจะได้ไม่ต้องมาแพร่เชื้อหรือเป็นคลัสเตอร์ให้กับทางโรงเรียนนะคะแล้วอันที่หกก็คือต้องรู้จักการ
อืม อืม ครับ
quarantine ตัวเองนะคะ
อ๋อ
ในลักษณะของการที่จะต้องถ้าเสี่ยงสูงก็เราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นวันลาเราก็สามารถที่จะให้เด็กสามารถที่จะไม่ต้องมาโรงเรียนได้แต่
อืม
เรามีการจัดการเรียนรู้ในวิธีอื่นให้
ครับ
นะคะ
ครับ อันนี้จะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือค่ะ
อ่ะเชิญเชิญต่อฮะ เชิญต่อฮะ เดี๋ยวผมก็ถามทีเดียวก็ได้ฮะเชิญต่อ
อันนี้คือเป็นเจ็ดมาตรการเข้มงวดต่ออีกนะคะเพราะตอนแรกเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเราใช้
อ่ะครับครับ ครับ
Sandbox Safety Zone in School แล้วเราเริ่มต้นจากโรงเรียนประจำตอนนั้นเนี่ยเป็นการที่เราร่วมมือกันกับกรมอนามัยโดยท่านรองอธิบดีกรมอนามัยท่านสราวุธบุญสุขนะคะ
โอ้ ครับ
ก็จะทราบเลยว่าตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนนะคะแรกๆของการเริ่มโครงการ Sandbox Safety Zone in School ก็เลยจึงต้องเป็นเหตุที่ต้องเคร่งมาตรการแล้วก็พอมีการที่จะมีวัคซีนแล้วเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าจริงๆไม่ต้องเป็น safety zone ถึงขนาดว่าให้เด็กพักนอนแล้วก็
อืม
ทำเป็น safety โดยที่มีโซนในการที่จะต้องคัดกรองแล้วก็ต้อง quarantine แล้วถึงจะเป็น safety zone ให้เด็กสามารถเรียนได้
ครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยพอผ่านระบบตรงจุดนี้แล้วเมื่อมีวัคซีนปุ๊บเนี่ยค่ะก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าดังนั้นถ้ามีวัคซีนแล้วเด็กก็จะสามารถที่จะไปกลับได้นั่นก็หมายความว่ามีภูมิคุ้มกันของตนเองและ
อ่า ครับ
ลดความเสี่ยงในอีกหนึ่งระบบได้และจึงมีคำว่าเจ็ดมาตรการเข้มงวดเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อืม
เพราะจะเป็นการ seal route seal route ในการเดินทาง
ครับ
นะคะก็เลยจะมีเจ็ดมาตรการเข้มงวดสำหรับสถานศึกษาก็จะต้องอันที่หนึ่งคือประเมินไทย Stop COVID Plus นะคะซึ่งก็จะเป็นลักษณะของโรงเรียนที่จะต้องประเมินผ่านโปรแกรมแล้วก็จะเป็นสี่สิบสี่ข้อเป็นมาตรการที่ถ้าผ่านสี่สิบสี่ข้อเนี่ยก็จะมั่นใจว่าสามารถเปิด onsite ได้นะคะอันที่สองก็คือเป็น small bubble คือเราก็ยังไม่มั่นใจ ในลักษณะที่เด็กไปกลับเนี่ยถ้าเป็น small bubble ในการที่จะจัดกลุ่มก็จะทำให้เรารู้ว่าจำกัดวงได้ว่าเด็กกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำประมาณนี้ค่ะจะได้ไม่ต้องเกิดคลัสเตอร์นะคะอันที่สามก็คือเรื่องอาหารก็จะต้องเอาให้
ครับ
ตามหลักสุขาภิบาลแล้วก็ด้านโภชนาการอันที่สี่ก็จะเป็นอนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วทั้งเรื่องของการทิ้ง
ครับ
ความสะอาดน้ำขยะต่างๆนะคะแล้วก็อันที่ห้าคือ School Isolation คือต้องมีแผนเผชิญเหตุและซักซ้อมอย่างเคร่งครัดนะคะในลักษณะที่บอกว่าถ้ามีเด็กที่ติดเชื้อหนึ่งคนแผนเผชิญเหตุที่ต้องใช้จะต้องดำเนินการอย่างไรอันนี้เรามีคู่มือซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็มีการดาวน์โหลดไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะของกรมอนามัยที่ดำเนินการเราดำเนินการร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงศึกษาธิการค่ะแล้วเราก็ส่งให้กับทาง
อืม ครับ อืม
สพฐ ก็ได้รับไปแล้วแล้วก็ส่งทุกให้กับทางอนามัยโรงเรียนด้วยนะคะ
ครับ ครับทีนี้
แล้วก็อันที่หกยังไม่หมดนะคะเจ็ดเจ็ด
อ่าฮะ เอาเชิญฮะเชิญฮะ
มาตรการเข้มงวดค่ะ
อ่าอ่าอ่าครับมีเยอะ
อันที่หกคือ seal route ค่ะ
ซิลรูท อืม
seal route ก็คือหมายความว่าดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนประมาณนี้ค่ะก็คือให้รู้ว่าต้องไม่มีความเสี่ยงแล้วก่อนที่จะมาเข้าโรงเรียนนะคะ
ครับ อืม
อันที่เจ็ดคือ School Pass นั่นก็คือสำหรับทุกคนในสถานศึกษา
ครับ
ต้องมีเรื่องของวัคซีนเรื่องของอะไรต่างๆที่จะเป็นเกราะป้องกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือหกหกเจ็ดสำหรับสถานศึกษาซึ่งตอนนี้เราให้ทุกสถานศึกษาใช้มาตรการหกหกเจ็ด
ครับ
โรงเรียนจะทราบว่าหกหกเจ็ดคืออะไรเพราะเรา
อ่า
รณรงค์ประชาสัมพันธ์มาตลอดเลยค่ะ
ครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นแต่ละโรงเรียนเขาก็มีบริบทที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราเราเราจะให้
แต่จริงๆทุกทุกโรงเรียนต้องทำหกหกเจ็ดค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพียงแต่ว่าเอ่อวิธีปฏิบัติหรือว่าลักษณะทางสภาพทางกายภาพอาจจะแตกต่างกันไปเนี่ยนี่เราให้สิทธิ์ที่ทางโรงเรียนเขาบริหารจัดการได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือถ้าโรงเรียนเปิดออนไซต์ต้องหกหกเจ็ด
อ่าถ้าเปิดถ้าเปิด
ค่ะ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ยากอะไร
ครับ
เพราะอย่างเช่น distancing เนี่ยค่ะของมาตรการหกมาตรการหลักที่ต้องเว้นระยะห่างอย่างเงี้ยค่ะ เราเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าโรงเรียนไหนที่เอ่อโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยค่ะ
อ่า
เด็กในห้องหนึ่งเนี่ยจะไม่เกินยี่สิบคนก็สามารถที่จะ
ทำได้
เปิดได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
นะคะ
ครับ
คือเราห่วงเรื่องของการอยู่ใกล้ชิดกันและทำให้เกิดการแพร่เชื้อ
นั่นดีครับแสดงว่าถ้าโรงเรียนไหนอย่างอย่างยกตัวอย่างโรงเรียนประจำจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยห้องหนึ่งอาจจะหนาหน่อยก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดนะฮะแต่ว่าพอเด็กรุ่นใหม่ๆรับเข้ามาเขาอาจจะกระจายออกไปอาจจะพอได้แต่เด็กที่ยังเหลืออยู่เนี่ยต้องใช้วิธีการบริหารจัดการตรงนี้ใช่ไหมฮะเฉพาะโรงเรียนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีการสลับวันเรียนค่ะ
อืม อ๋อแล้วแต่เขาเลยนะฮะอืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือตามบริบทตามที่ท่านทราบมาครั้งแรกเลยคือในการจัดสลับวันเรียนอันนี้โรงเรียนบางโรงเรียนทำได้ดีมากนะคะ
ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
กลุ่ม A กลุ่ม B เลขเลขคู่เลขคี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับครับ
หรือไม่ก็เป็นจำนวนชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เปิดสลับชั้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขยายห้อง แล้วก็ส่วนคนที่เด็กที่ไม่ได้เรียนก็จะมีการเรียนออนไลน์ควบคู่กันไป หรือบางคนก็จะไปเรียน
อืม
on demand นะคะ จริงๆแล้วพอไปดูที่โรงเรียนก็ต้องชื่นชมโรงเรียน
ครับ
ว่าโรงเรียนสามารถทำได้ดี เราก็มีหน้าที่คือเอาแบบอย่างมาแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อลองยกตัวอย่างสักโรงได้ไหมครับว่าเขาบริหารจัดการยังไงโรงเรียนที่คิดว่าตอนแรกน่าจะมีปัญหาแต่สุดท้ายปุ๊บสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับคุณเกียรติครับ
ค่ะ เช่นโรงเรียนบดินทร์เดชาก็ได้ค่ะ
อ่าสิงห์ศรีนี้เนี่ยฮะ
อันนี้นะคะ
โรงเรียน
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าลาดพร้าว
อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการจัดกลุ่มสลับวันมาเรียน
โอ้โรงเรียนใหญ่เลยนะฮะ
เพื่อที่จะไม่ให้เด็กค่ะ แต่ก็จะมีเรียนออนไลน์ไปด้วยนะคะ
อ๋อครับครับครับ
ก็คือครูเนี่ย ก็จะตั้งกล้อง
ครับ
ตั้งกล้องแล้วก็สอน
ครับ
นักเรียน เด็กนักเรียนคนไหนที่อยู่วันเลขเลขที่เลขคี่สมมตินะคะ
อ่าครับ
วันนี้ไม่ได้มาเรียน
ครับ
เด็กก็จะต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเด็กที่เรียนอยู่ในห้องก็เรียนเหมือนเรียนออนไซต์อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นการสลับสลับวันมาเรียน
ครึ่งต่อครึ่งเลยป่ะฮะหรือยังไงฮะ
นะคะ อะไรนะคะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมครับภายในหนึ่งห้อง
ก็คือเขาจะเอาใช้วิธีคือยี่สิบอะค่ะแต่จริงๆแล้วเด็ก
อ๋อคือไม่อืม
ค่ะ เด็กเด็กของโรงเรียนประจำจังหวัดเนี่ยที่โรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงเนี่ยจะเป็นสี่สิบอยู่แล้ว
ครับ ครับ สี่สิบต่อห้องอืม
ก็ตามที่ท่านบอกได้แหละค่ะว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อก็อืม
เพราะถ้าตามห้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าห่างกันเมตรห้าสิบเนี่ยเมตรยี่สิบประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็จะสามารถที่จะได้ประมาณยี่สิบคน
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าคนได้พอได้อยู่ แต่ถ้าเลขคู่เลขคี่ก็น่าจะประมาณครึ่งครึ่งอยู่แล้วค่ะ
เออครับแม้แต่มองในแง่ดีก็เป็นความพอดีเหมือนกันนะฮะตัวเลขประมาณยี่สิบคนต่อหนึ่งห้องเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ น่าจะจะได้มีโอกาสได้มาเจอเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ได้มาเจอมิติทางสังคม
อ๋อ ครับ
ก็ก็ถือว่าได้ออกมาจากบ้านตัวเอง ได้มีการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเอ่ออยู่ในสภาวะวิกฤต แต่ว่าก็ดำเนินการให้ดีที่สุดสำหรับนักเรียนนะคะ
ฮะ ครับ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วยไหมฮะ
อันนี้คือโรงเรียนเนี่ยค่ะ เขาทำความเข้าใจกับผู้ปกครองอยู่แล้ว คือ
อืม
มียึดหลักที่ทางท่านเลขาธิการกปท ท่านอัมพรพินาสาท่านบอกไว้เลยว่าอย่าอย่าไปคือให้มาเรียนโดยสมัครใจ
ครับ
นั่นก็คือการมาเรียนโดยสมัครใจต้องมีการประชุมผู้ปกครอง ต้องมีการทำ Google Form แล้วก็ ดูผลว่าจะมีคนมาเรียนที่โรงเรียนออนไซต์กี่คน ถึงจะเพิ่มขึ้นก็ต้องมา
อืม
ถึงจะลดลงก็จะต้องสอน เพราะโรงเรียนมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้เกิดออนไซต์
อืม ครับเป็นหน้าที่เลยเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีผู้ปกครองต้องเข้าใจด้วยนะฮะ
ค่ะ แต่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ครั้งแรกๆอาจจะมีน้อย แต่ต่อต่อมาก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้จากที่ถามมาจากพื้นที่นะคะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ ส่วนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์
ซึ่ง อันนั้นประจำเนี่ย
นะคะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโรงเรียนประจำก็มีน่าสนใจอีกแบบหนึ่งค่ะ
อืม ทำไมฮะ
คือเป็นลักษณะที่ว่าคือมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้า แล้วก็จะสลับ ก็คือเริ่มต้นเปิดทีทีละชั้นก่อน ม มหกกับมสามอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฮะ อ๋อครับ
มเออ คือมเขาจะให้เข้ามาก่อนประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เข้านี่หมายหมายถึงว่าเข้าโรงเรียนนะฮะ
เป็นเป็นชั้น เข้ามาโรงเรียนค่ะ
อ่าอ่าคือคือเดี๋ยวท่านฟังต้องเข้าใจก่อนว่าจุฬาภรณ์เขาเป็นโรงเรียนประจำเพราะฉะนั้นนี่เขาอาจจะปล่อยเด็กกลับบ้านอาทิตย์ละหนหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะอืม
ค่ะแล้วก็ตรวจเอ ที เค ใช่ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าไม่ปล่อยค่ะ
ไม่ปล่อยเลย
ค่ะไม่ปล่อยกลับค่ะแล้วก็มีการใช้วิดีโอคอลกันค่ะแล้วก็เป็นข้อตกลงของแต่จุฬาภรณ์บางที่ก็ก็ทำแตกต่างกันไป
<laughs> อืม
นะคะบางที่ก็ทำเป็นข้อตกลงว่าเอ่อถ้า เรียนหนึ่งเดือนแล้วอยากจะกลับ ถ้ากลับมาต้องตรวจ เอ ที เค ทุกคนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ก็ก็เป็นข้อตกลงระหว่างนักเรียนซึ่งเป็นตัวแทนของสภานักเรียนของเขานะคะคุยกับทาง
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งบางทีเขาก็บอกปีใหม่เขาไม่ขอกลับ
ฮะฮะทำไมฮะ
แต่ขอกลับโดยช่วงคือไม่งั้นต้องมาตรวจ เอ ที เค
อ๋อ
อีกรอบหนึ่ง
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
ซึ่งให้เขากลับยาวหลังจากเอ่อสอบไปเลยประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะจะได้ไม่ต้องไปไปกลับกลับเพราะว่าเด็กบางคนอยู่ต่างจังหวัด
ดีกว่า อืม
อันนี้ก็คือเป็นข้อตกลงที่ทางเอ่อผอ.โรงเรียนอันนี้จากบุรีรัมย์นะคะ
อ่า ฮะฮะ
อันนี้ที่บุรีรัมย์ค่ะ
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวท่านผู้ฟังต้องเข้าใจว่าเอ่อในต่างจังหวัดเนี่ยโรงเรียนจุฬาภรณ์สมมุติว่าเป็นจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งมีอยู่หนึ่งโรงเนี่ยเด็กในอำเภอต่างอำเภอเวลาเขาจะกลับบ้านทีไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> มันไม่ได้แปลว่าขึ้นรถเมล์แล้วถึงเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องแบบว่าหลายต่อค่ะ
ครับหรือบางทีเดินทางทีนึงโอ้สองสามชั่วโมงอย่างโอ้โหพิษณุโลกอย่างนี้ถ้าอยู่โอ้โหอำเภอไกลๆอย่างนี้ลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นก็เด็กเขาเลยเลือกว่าถ้างั้นเขาไม่กลับดีกว่าอยู่โรงเรียนดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ดี
ใช่ค่ะเขาก็จะจะต่อรองซึ่งพอเป็นความคิดเห็นของเขาในการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อืม ครับ ครับครับครับ
มันก็เป็นอะไรที่ที่ถึงต้องบอกว่าบริบทของแต่ละที่อะค่ะ
ไม่เหมือนกันอืม
ใช่ค่ะก็ก็มีอะไรที่หลากหลายแล้วก็เกิดสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันก็มีความสวยงามอยู่
ครับ
ในการจัดการนะคะ
อ๋ออ่าเพราะฉะนั้นก็เราก็ผ่านเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วจริงๆเริ่มที่อยู่ตัวแล้วใช่ไหมฮะคุณเกศทิพย์
คิดว่านะคะตอนนี้อะค่ะ
น่าจะเข้าใจตรงนั้นแล้วนะ
แต่ ใช่ค่ะแต่สิ่งหนึ่งก็คืออาจจะมีการออนไลน์มากเกินไป
<laughs> เออ
ประมาณนี้ค่ะหรือไม่ก็คือเด็กก็ไม่ได้เจอกันหรือไม่ก็
ครับ อืม
on hand on อะไรเออไม่ได้สามารถมาเรียนที่โรงเรียนเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็ก็ผู้ปกครองอยู่กับลูกมากเกินไป
อืม
ก็ก็เรียกว่ากระทรวงศึกษาธิการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ฮะ
ก็ท่านคงได้ได้ดูข่าวว่าเพิ่งจะจัดไปก็คือวันที่สิบมกราคม
อ่าใช่ครับ
ที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองได้เปิดเวทีเสวนาหัวข้อโอมิครอน
อืม
ร้ายจริงหรือถึงต้องปิดโรงเรียน
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะมีทั้งสาธารณสุขนะคะสาธารณสุขก็จะเป็นท่านนายแพทย์สราวุธบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยซึ่งท่านเป็นหลักในเรื่องของ
ครับ
สถานศึกษาปลอดภัยนะคะแล้วก็มีนายแพทย์ทวีนะคะซึ่งเป็นนายกสมาคมโรคติดติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทย
อืม ครับ
แล้วก็มีนายแพทย์ทรงเกียรติซึ่งนายแพทย์ทรงเกียรติเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างของจังหวัดพิษณุโลกที่เขาได้ดูแล้วก็พูดมาทั้งสามท่านเนี่ยนะคะเห็นด้วยกับการเปิดออนไซต์เลยนะคะ
อ๋อ อืม
ที่จะต้องดำเนินการก็เราก็ต้องให้ทางแพทย์เป็นคนดำเนินการส่วนทางกระทรวงศึกษาธิการเองนะคะก็มีทางท่านสุพัฒน์จำปาทองท่านปลัดกระทรวงก็จะพูดถึงนโยบายว่าอยากจะให้เปิดออนไซต์นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ทางท่านอัมพรพินาสาท่านเลขาคปท
ฮะ
ก็บอกกับทางสบทในโรงเรียนในสังกัดทั้งหมดเลยว่ายังไงขอให้เปิดออนไซต์เพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อืม ครับ
ต้องเรียนที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อสรุปว่าตอนนี้ก็อยู่
โดยท่านตรีนุชแค่ท่านก็เลยเป็นเป็นคนหลักเลยที่จะอยากให้มีการดำเนินการยังไม่พอนะคะวันนี้ก็มีการที่จับมือกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงศึกษาธิการนำเรื่องนี้นะคะในการเปิดสถานศึกษาเนี่ยนะคะหรือถ้าปิดก็ปิดอย่างใช้แผนเผชิญเหตุไม่ใช่ปิดทั้งโรงเรียนเข้าประชุมสปกสบคนะคะซึ่งเราเรียกว่าเป็นสบคชุดเล็กที่จะเอานำไปสู่สบคชุดใหญ่
ครับ ฮะ อืม อืม ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีมติเห็นชอบนะคะให้ใช้แผนเผชิญเหตุในการดำเนินการปิดโรงเรียน
อืม
แล้วก็ให้ใช้เกณฑ์ในการเปิดโรงเรียนที่เป็นเกณฑ์ที่ เป็นหลักของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะคะ เพื่อให้เด็กจะได้เรียนในสถานศึกษาอย่างปลอดภัยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อฮะอ่ะแสดงว่าตอนนี้เดี๋ยวก็รอข่าวว่าจะเปิดอย่างเต็มรูปแบบเท่าไหร่ทีนี้วิธีการในการที่แต่ละโรงเรียนเขาจะเปิดออนไซต์อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยเราเราเรามีวิธีการหรือว่ามีหลักการยังไงฮะตรงนี้
คือจริงๆเขาต้องประเมินไทย Stop โควิด Plus
อืม
นะคะ
ครับ
ผ่านโปรแกรม
ครับ
พอประเมินผ่านปุ๊บเนี่ยค่ะจริงๆแล้วถ้าตอนนี้เนี่ยระดับสีสำคัญนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าโรงเรียนอยู่ในจังหวัดระดับสีส้มเนี่ยจริงๆสามารถเปิดได้เลยตามเกณฑ์ของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งจริงแล้วเกณฑ์อันนี้จะสามารถที่จะใช้ตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วแต่อาจจะเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือเรื่องของการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็เป็นเหตุให้เราจึงต้องเอาเข้าสบคใหญ่เพื่อให้ทางสบคใหญ่ช่วยในการประชาสัมพันธ์ว่าการเปิดโรงเรียนจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการแต่การปิดโรงเรียนจะเป็นหน้าที่ของสบคจังหวัดนั้นๆ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในสบคจังหวัดนั้นๆเนี่ยถ้าจะปิดโรงเรียนก็จะต้องใช้แผนเผชิญเหตุตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการให้เข้ามติของทางสปกสบคในวันนี้ตอนช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
ครับ อืมครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็อีกไม่นานน่าจะมีข่าวดีนะครับเกียรติทิพย์ฮะ
ค่ะก็ก็อยากให้เปิดเยอะๆแต่อยากให้ปลอดภัยนะคะค่ะก็ต้องเคร่งมาตรการหกหกเจ็ดค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเกศทิพย์ศุภวานิชนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้ฟังครับก็ให้เอกระเอ่อเอกสิทธิ์ของแต่ละโรงเรียนได้พิจารณาประกอบกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าบริบทของแต่ละโรงเรียนจะเป็นยังไงบ้าง เอาละครับก็หวังว่าอีกไม่นานนะครับคงจะได้กลับไปเรียนกันเหมือนเดิมยังไงก็ช่วงนี้อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองด้วยมาตรการที่เราเคยปฏิบัติกันมายังยึดมั่นเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น นี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับวันนี้เรื่องของ โครงการแผนที่สามมิติของสมองมนุษย์ด้วยเทคนิคแสงซินโครตรอน มีการตั้งเป้าความสำเร็จว่าประเทศไทยซึ่งเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคืออะไรเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรรักใหม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและหัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์กรมหาชนในช่วงเล่าอนาคตนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่ในการประกอบกิจการที่แน่นอนนั้น เป็นสถานที่อะไรบ้างนะครับ ขอให้ท่านตอบมานะครับเป็นสถานประกอบการอะไรบ้างตอบมาเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อย่างที่เราได้ให้ตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอบมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ